ฝากด่าภูมิธรรมจักรภพอ๋อคนอยากจะด่ารัฐบาลกันเยอะ นะครับนะอยากนะเมื่อวานนี้เห็นได้ข่าวว่า นะ ใคร จักรภพไปออกรายการ รายการแฉไปทะเลาะกับคุณน็อตนะ ก็เห็นได้ข่าวอย่างนั้นนะนะครับเป็นไงด่ากันเดือดนะมั้งรายการแทบแตกมั้ง นะครับอืมเดี๋ยวก็ดูสักพักนะฮะ จุกรูนะฮะอืม ด่ากันไปด่ากันมาอืม นะครับออกรายการนี่ก็ต้องควบคุมอารมณ์พิธีกรก็ต้องควบคุมอารมณ์แขกรับเชิญก็ต้องควบคุมอารมณ์ ถ้าพิธีกรกับแขกรับเชิญด่ากันมันก็จะไม่ใช่เป็นความเป็นมืออาชีพ นะครับพิธีกรก็อาจจะมีอารมณ์นะคุณน็อต รายการแฉนะฮะเออนะครับคุณจักรภพก็ อาจจะจนมุมโดนถามไปถามมาก็เป็นไง ไม่รู้อะไรเลยเหรออะไรต่างก็ นะผมไม่ใช่พ่อฮุนเซนอะไรต่างก็เกิดอารมณ์ นะพิธีกรก็จะบี้บี้บี้ไปอยากจะให้ได้คำตอบตามที่เราต้องการก็เหมือนกันการถามความในศาลนะ ผมถามไปถามมามันก็เกิดอารมณ์ เกิดทะเลาะวิวาทกันในระหว่าง ถามถามพยานฝ่ายตรงข้าม จะลุกขึ้นมาชกก็มีผมเคยถามตำรวจคดียาเสพติด นะถามไปถามมาสรุปแล้วไอ้ที่คุณพูดพูดมาเนี่ย คุณเห็นเหตุการณ์ไหมเขาบอกไม่ใช่ครับ นะฟังลูกน้องเล่ามาทีศาลศาลหัวเราะเลยบอกเนี่ยอ่ะถ้าเป็นพยานบอกเล่าเนี่ยเบิกความตั้งแต่เช้าถึงเย็นยังไม่มีประโยชน์เลยนะ เพราะว่าอะไรพยานพยานเป็นผู้กำกับ พยานไม่ได้เห็นเหตุการณ์เลย นะ พยานฟังแต่ลูกน้องเล่ามาให้ฟังเพราะฉะนั้นทั้งวันนี้คือจบเลย นะครับก็ทำให้พยานนี่โมโห นะครับฮึดฮัดฮึดฮัดเหมือนจะแบบจะลุกขึ้นมาชกผมนะครับก็เหมือนกับรายการแฉนะฮะ นะครับที่ผมดูในตอตอเนี่ย นะครับระหว่างคุณจักรภพกับคุณน็อตเนี่ย ก็ถามไปถามไปมันก็จะจนมุมเนี่ย นะครับ รัฐบาลไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยเหรอ ทักษิณก็รู้จักกับฮุนเซนมาตั้งสามสี่สิบปีอะไรต่าง นะคุณจักรภพก็พยายามจะตอบแต่ทำไมทำไมมันจะตอบอะไรไม่ได้เหมือนว่ารู้เรื่องรู้ราวอะไรมานานแล้วทำไมแก้ปัญหาประเทศชาติในแบบนี้นะทำไปทำมาก็เลยคุณจักรภพบอก ไม่ใช่พ่อฮุนเซนมันก็จะเลยมีอารมณ์กันขึ้นมานะเพราะว่ารายการสด มันก็ควบคุมอะไรไม่ได้อันนี้ก็ฝากฝากไว้ว่านะการทะเลาะกันออกสื่อมันก็ นะครับผู้ชมก็อาจจะมันเรตติ้งรายการดีแต่ว่า พิธีกรก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพแขกรับเชิญก็ต้องเป็นมืออาชีพ นะครับแต่เดี๋ยวนี้พิธีกรรายการต่างๆนี่มันก็ มันก็กลายเป็นคู่กรณีไปหมดนะเวลาไปออกรายการที่ไหนบางทีพิธีกรก็กลายเป็นคู่กรณีที่ต้องมารบ กับแขกรับเชิญอันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ทั้งฝากทั้งคุณจักรภพและพิธีกรว่า ก็คือต้องมีความเป็นมืออาชีพคุณจักรภพนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเคยอยู่กระทรวงการต่างประเทศ นะครับก็เป็นคนเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะนะแล้วก็มี บุคลิก ทักษะในการสื่อสารดีคุณทักษิณก็มาใช้งานเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเป็นโฆษกสำนักนายกถ้าผมจำไม่ผิด แล้วตอนหลังมีคดงคดีอะไรเสร็จแล้วก็ก็เป็นไง ก็มาใช้บริการเพราะนายใหญ่กลับมา ทักษิณเนี่ยเขาต้องใช้คนที่ไว้วางใจ นะครับอย่างจักรภพเงี้ย ภูมิธรรมอย่างเงี้ยหมอมิ้งเอ่ออะไรพวกนี้เป็นคนใกล้ชิดเขา เขาเลือกเฉพาะคนที่เขาแบบสั่งได้ นะฮะคุณทักษิณก็จะเลือกพวกสั่งได้ นะความเก่งความรู้ความสามารถก็รอๆสมัยนี้ นะ การเมืองเนี่ยต้องหาคนที่สั่งได้สั่งซ้ายขวาสั่งได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ นะมันเป็นเรื่องสำคัญความเก่งรองลงมาคุณทักษิณก็จะเรียกจะใช้บริการเฉพาะพวกที่สั่งได้ ภูมิธรรมอ้วนอย่างเงี้ยเออเนี่ยคนใกล้ตัวหมอมิ้งบ้างอะไรบ้าง นะครับต้องเอาคนที่สั่งได้ นะครับเพราะฉะนั้นการโต้เถียงกันระหว่างคุณน็อต กับคุณจักรภพมันก็ได้เรตติ้งดี คนคนดูแล้วแม่งสะใจดีนะเฮ้ยรัฐบาลนี่มันจะมีปัญญาแก้ปัญหาเขมรเนี่ย ชินวัตรกับฮุนเซนรู้จักกันมาตั้งนานทำไม เอ่อทำไมเขาเรียกอะไร ทำไมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับทุกวันนี้คนก็ กำลังเพ่งเล็งไปที่ตระกูลชินวัตร กับตระกูลฮุนเซนเนี่ย คือสองตระกูลเนี่ยรู้จักกันมานานแต่ว่าทำไมปล่อยให้สองประเทศมีสงคราม นะครับก็เป็นบาดแผลสำคัญของพรรคเพื่อไทยว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ ผมว่าจะลำบาก นะครับนะแม้กระทั่ง นะคุณอะไรผู้หญิงนะครับที่เป็น อดีตรองโฆษกรัฐบาลอยู่พรรคสีน้ำเงิน ยังออกมาด่าทักษิณเมื่อเช้าผมดูข่าวบอกว่าให้ทักษิณหุบปาก นะครับนะอืม นะ อืม นะครับให้ทักษิณหุบปากทักษิณก็บอกว่านานาชาติก็ไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรแล้วครับเดี๋ยวจะสั่งสอน ฮุนเซนเอง นะครับไม่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลืออะไรต่างนะทักษิณก็สไตล์เดิม กูเก่งกูแน่ กูรวยประเทศกูรวย นะกูสามารถจัดการได้เรื่องฮุนเซนนานาชาติไม่ต้องขอบคุณแต่ไม่ต้องยุ่งต้องอะไรเงี้ย สมัยก่อนสึนามิก็เหมือนกันไปยืนอยู่ที่ภูเก็ต นะครับกระบี่พังงาก็พูดอย่างเงี้ยไม่ต้อง นะต่างชาติเขาจะมาช่วยเหลือบอกไม่ต้องรับความช่วยเหลือแล้ว ประเทศกูรวยกูแก้ปัญหาได้ นะครับก็คือสไตล์เดิมทักษิณ นะครับนะหลายๆคนก็มองว่าหนึ่งมีความมั่นใจตัวเองสูงสองยโสโอหัง นะครับยโสโอหังนะครับจริงๆเนี่ยปัญหา ชายแดนระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย มันไม่ควรใช้อารมณ์ นะครับมันควรจะใช้เหตุผลต้องระมัดระวังรอบคอบ ฮุนเซนก็ นะโพสต์เตือน ว่าอินฟูไทยเนี่ยก็เริ่มรังแกคนเขมรอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยนอกจากทหารมันมาทะเลาะกันแล้ว ชิบหายและประชาชนสองประเทศทะเลาะกัน มันจะขยายวงกว้าง นะครับแล้วถ้าเกิดมันมีภาพว่า อินฟูไทยไปยุยงส่งเสริมนะครับนะตามที่ฮุนเซนก็พูด นะครับเมื่อเช้าดูข่าวเนี่ย ไปให้คนสองประเทศทะเลาะกันบอกคนไทยไปรังแกคนเขมร อันตรายนะครับ อันตรายก็ฝากอินฟูว่าเอออย่าไปเห็นกับยอดวิวยอดไลค์สร้างคอนเทนต์ต้องระวัง จะไปเข้าทางครับว่าคุณเซนเนี่ยเป็นคน เขาเรียกอะไรเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยม นะครับมีเล่ห์มีเหลี่ยมมากอันตราย ทุกวันนี้เขาก็ใส่ร้ายประเทศไทยเราอยู่แล้วเพราะนั้นก็ฝาก ฮุนเซนและฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปเที่ยวไป ทำคอนเทนต์ นะทุบตีเขมรอะไรเขมรเพราะว่าตอนนี้ฮุนเซนเริ่มแล้ว นะครับเริ่มแล้ว นะครับนะ เออนะ นะครับเริ่มที่ว่าจะมาโพสต์มาอะไรว่าเนี่ย นะเอ่อนะครับเนี่ยเนี่ยเอ่อเรียกร้องคนไทยหยุดคุกคามคนเขมร ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ รายไหนทำตัวไม่ดีผิดกฎหมายให้แจ้งตำรวจไปจัดการฮุนเซนมันรอเสียมยุยงทหารไทย ทำมาดีมากแล้วอย่าไปเสียเนี่ยครับเนี่ยอย่างที่คุณยุคนเขาโพสต์เนี่ยถูกต้องเลย นะครับอืมนะครับเพราะว่า เนี่ยฮุนเซนแชร์คลิปอินฟูคนดังของไทยคุกคามแรงงานเขมรในไทย คนไทยก็อย่าไปหา ทำอะไรส่งเดชนะครับเขาก็คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยอย่าไปทำตัวแบบพวกฮุนเซนที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ อันนี้ด้วยความห่วงใยจากคุณยุคนวิเศษสังไว้เนี่ยนะครับโพสต์เมื่อสามสิบหกนาที เพราะฉะนั้น อย่าไปทำคอนเทนต์นะครับ ทุบตีเขมรด่าเขมรอะไรไม่ได้นะครับนะครับนะคุณทำไปคลิปเดียวเนี่ยคุณอาจได้ยอดวิวยอดไลค์ได้ได้ยอดบริจาคคุณเซนแกเอาไปโพสต์ไปแชร์ ก็กลายเป็นว่าเราไปทุบตีคนเขมรนะไปคุกคามเขาไปจับกุมเขาอะไรนะครับอย่าไปทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับเนี่ยคุณยุคนวิเศษสังโพสต์เมื่อสามสิบหกนาที อย่าเอามันครับ นะพวกบรรดาอินฟูทั้งหลายนะหยุดทำคอนเทนต์ในประเทศชาติเขากำลังมีสงคราม นะอยู่เฉยๆดีกว่า นะครับนะอยู่เฉยๆเชื่อผมนะนะครับเพราะว่าคุณเอาสนุกเอามันไปเชียร์คนไทยไปรบกับคนเขมรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสร้างความขัดแย้งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วฮุนเซนมันก็จะเอาคลิปพวกนี้ ไออินฟลูทั้งหลายเนี่ยเอาไปเผยแพร่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย นะครับเนี่ยเอ่ออีซี่ยุคนบอกว่าฮุนซนฮุนเซนแชร์คลิปอินฟูไทยคุกคามแรงงานเขมรแล้วเห็นไหมเริ่มแล้วนะ นะครับพอเป็นข่าวไปทั่วโลกก็ภาพพจน์ประเทศไทยก็ ก็เสียหายเพราะนั้นระวัง อย่าไปนั่นไปนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ ทหารเขมรกับทหารไทยรบกัน แล้วก็ผู้นำเขมรก็เป็นคนยุยงส่งเสริมเสี้ยมให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างสองประเทศแต่คนเขมรกับคนไทยไม่ได้ทะเลาะกันนะ ผมยังมี ลูกความเป็นคนเขมรก็มี แล้วก็ เอฟ ซี เขมรก็เยอะ นะครับเขาขายของอยู่ตลาดไทยราชตลาดแถวๆนะครับคลองสามวา นะครับแถวๆลาดพร้าวบางกะปิ นะครับเยอะแยะคันนายาวแต่ไม่หมดแถวบ้านเนี่ย คนเขมรน่ารัก ขายของขายอะไรต่างๆนะครับนะ นะเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่าไปทุบตีอย่าไปทำร้ายเขาอย่าอะไรนะอย่าไปบ้าจี้ ตามอินฟูอะไรต่างๆอย่าอย่าไปยุ่งกับเขา นะชาวบ้านเขมรอะไรที่เขาลำบากยากจนเนี่ยนะเขาหนีร้อนมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขามาทำมาหากินอย่าไปทำร้ายเขา นะครับบางคนก็บ้าจี้ไปทุบไปตีไปด่าทออะไรเขานะทำเป็นคลิปสนุกสนาน ตอนนี้ฮุนเซนแม่งเอาไปเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว